เห็นมานานแล้วโอ้ยแม่ดังเนาะ ออกรายการแล้วเนาะ
นะเห็นว่าดังใช่ไหมดังแต่ก็ไม่ได้คิดค่าครูแพงนะบางคนบอกว่าค่าครูแพงเนี่ยแสดงว่า
มั่ว
ไม่
ลง
เขาถามลูกอยู่เจ้าค่ะว่า
ค่าครูแพงเนี่ยแสดง
ค่าครูพระมันดาถึงหมื่นไหม
ไม่บางคนบอกว่าค่าครูแพงแสดงว่าเก่งนะ แต่ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่คือถ้าเกิดแบบว่า ค่าครู ใจมากกว่า
หัวใจครับ
หัวใจมากกว่านั่นคือค่าครูหัวใจศรัทธามากกว่าที่มีความรักมีความเชื่อมั่นแล้วก็ความศรัทธาก็จะ
อันนี้ต้องหนูถ่ายรูปพระแม่
ได้บารมี
ประทับ ลงของหนูได้ไหมคะ
ได้
เพราะอะไรมาจะได้สวยเขาบอกโอ้ยตายอาจารย์เดี๋ยวไปมาหาคุณแม่
เหรอ อืมได้แต่วันนี้ไม่ค่อยสวยนะ
ถ่ายรูป โอ้ตาย
วันนี้ไม่ได้แต่งตัวสวยเจิมเลย
เสียหมดแล้ว5-6 คนน่ะ
เออ
เสียหมดแล้วไงหนูก็ยังเป็นแม่หมออยู่เหมือนเดิมทุกวันนี้หนูเป็นแม่หมออยู่ประจวบ
อ่า อืม
นั่นแหละหนูก็เลยไม่ได้ขึ้นสายใครตอนนั้นหนูก็เลยครับโอ๊ยแต่ว่า
อืม
เขาอยากศึกษาพระมันดาด้วยอยากบางทีอ่ะคือห่างครูบาอาจารย์มานานเนี้ยนะคะไม่มีการเสริมไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ใช่
เขาก็เลยอยาก จะถามพระมันดาแหละว่าอยากจะมาถามมันแหละว่าเขา
อืม
ถ้าเป็นครูบาอาจารย์หรือมีบุญสัมพันธ์กันนะเขาอาจจะได้มาเป็นลูกศิษย์พระมันดาอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
อืม
อยู่ๆคือเขามาคิดว่าทำไมเขาถึงได้มาเจอกับลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยปรึกษาลูกมันหลายครั้งแล้วลูกก็เขาก็อยู่ประจวบก็โทรมา
ไม่ใช่หมายความว่าหนูอะธรรมดาเจอที่
อ่า
หนูไม่มีเจ้าไหนขึ้นหนูเลยนะนี่พระมารดาคนแรกองค์แรกที่เจอหนูเจอเลยค่ะ
เออ นะ นะ
เลย
ไม่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอ่ะดีมาก่อน
กำลังเดินที่ไหนเป็นร้อยล้านเลยตอนนี้ ไฟไหม้บ้าน
อืม
แล้วเสร็จแล้วหนูนะเอาสามพระองค์อะคือซื้อสามพระองค์ไว้คือพระศิวะพระแม่อุมาพระพิฆเนศสามพระองค์
อืม อืม
แล้วเวลาหนูไม่มีตังค์เนี่ยสามพระองค์เนี่ยจะช่วยหนู
อืม
ตลอดเลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วหนูอะล่าสุดอะหนูไม่มีตังค์เลยผ่อนรถ3 เดือนหนูก็ภาวนานั่งภาวนาโอ้มันภาวนาจนตัวหนูสั่นทั้งตัวจะตายแล้วจะเป็นลมแล้วอะ
อืม อืม
ใช่ไหมคืนนั้นหนูจะโดนยึดรถ
อืม
หนูขายที่คืนนั้นตี 1ได้140,000ได้ 4.3 ล้านแต่หนูได้140,000นะ
อืม นะ
เจอ
มีตรงจุดตรงกลางไว้เหรอ ทำไว้เหรอ
สมัยก่อนขึ้นเองเป็นสีขาวค่ะ
ใช่ไหม บาร์เกนามเกยตอริยสุริยปานมเกเกยสุริยมาตริยสมกวกิรปาตมเกยปาริยสม โอมกลามเกยตอริยสมกวกิรปาตมเกปาตมเกปาตริ บาตริยสมกปาตริยสมกปาตริยปากิรมาเกยสมกวะ
ครับแม่
เอ้ยเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวพระมารดา ขอถวายบูชาพวงมาลัยธูปเทียน บูชาบารมีพระมารดาด้วยศรัทธา ขอพระมารดาเสริมส่ง ส่งพลังความเป็นมงคล ให้คำชี้แนะลูกสาธุ
แม่
ด้วยศรัทธานะ
ศรัทธาสิคะศรัทธา
ศรัทธาเวลานั้นนะลูกต้องใจเย็นๆต้องกราบด้วยพลัง
พระแม่เป็นค่ะ ค่ะ
ความรัก
อืม
ความเชื่อมั่น อย่างเงี้ย เวลาไม่ว่าจะเป็นหน้าหิ้ง
ค่ะ
อย่าทำอย่างเงี้ย ถ้าทำอย่างเงี้ย
ไปหมด
ใช่
ทุ สา ธุ สาธุ
เออนะ ต้องช้าๆใจเย็นๆ แล้วเราจะได้พลังนะ อ่ะ แบบนี้
นั่งตรงๆหน้าพระมารดา
อ่ะฟังนะ ให้เอาไปคิดแล้วกัน
อืม
ในสิ่งที่เรามีพระแม่ เราเชื่อมั่นในบารมีพระแม่ และมหาเทพมหาเทวี ที่เราบูชา เราเชื่อว่าท่านจะประทานพรให้เรา และเชื่อในบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ทุกพระองค์
อืม
และแม้แต่กายสังขารที่นี่
อืม
ลูกก็มีความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่น แม้แต่ว่าเราศรัทธาบูชามาเนิ่นนานใช่ไหม
อยากจะมากราบพระร่าง
แล้วก็ทำไมถึงเชื่อ
อ๋อเป็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ไม่ทำไมถึงเชื่อล่ะ แบบว่า
อยากจะกราบร่างพระแม่ทุกพระองค์
คือ อ๋อเราไม่มีการลบหลู่ว่าฉันเก่งกว่าฉันเหนือกว่าไม่
ไม่ อืม หนูบอกตรงหนูรับแขกมาตลอดหนูพาจิมพานมซื้อบงซื้อบ้านซื้อรถหนูดูดวงเงินค่าครูหมด
อืม อืม
แต่หนูอ่ะไม่รู้ไม่ลบหลู่ใครแต่รู้ว่าคนไหนเก่งกว่าหนูก็กราบ ค่ะ
อืมดูยังไงว่าเก่งกว่า
อ่ะแล้วพ่อคุณแม่ก็มีบารมีเยอะเลยค่ะ ทั้ง
อืม
พระองค์ทั้งเทวรูปเทวาลัยของแม่โอเคค่ะส่วนหนูเนี่ยมีแต่บ้านแล้วก็ตำหนักไม่ใหญ่มาก
อ๋อ
ค่ะ
มันเพียงเปลือกเปล่าที่ลูกบอกว่า
ไม่ค่ะถ้าแม่รู้ในใจหนูก็จะเห็น
พระแม่ พระแม่
อืม
ดังแล้วก็มีชื่อเสียงค่าครูจะแพงตรงนี้จะบอกว่า
หนู หนู ไม่ใช่มีมันไอ้นี่ไงก็พอดีคนที่เขาไปออกรายการเนี่ยเขาพูดอย่างนั้นไง
อ่า อ่า
เออถ้าหนูก็ดูไง
อืม
แต่หนูก็เฉยๆไงเพราะหนูรู้แม่โจ๊กหนูก็ยังมาถ้าเกิดหนูกลัวนู่นหนูไม่โผล่มาหรอก
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นให้รู้ว่าสิ่งที่เราศรัทธาสิ่งที่เราเชื่อ
ใช่
ไม่ว่าจะแพงหรือไม่แพงมันไม่ได้อยู่ที่คุณค่าที่เงินนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่จิตใจ
หนูเนี่ยเคยรับขันมา4ขัน
อืม
แล้วขันทั้งหมดไฟไหม้ทุกขันเลย อืม
เลือกพระศิวะองค์เดียว
ก็พระ
ทำไมโกรธพระแม่
ไม่ได้โกรธแม่คือพระศิวะเนี่ยเขาต้องภาวนาพระศิวะไงหนูภาวนากรรมฐานนะหนูภาวนาแต่พระศิวะอย่างเดียว
อ๋อ แต่ เลอ
ค่ะแต่พระแม่พระพิฆเนศสามพระองค์นี้หนูไม่เคยทิ้ง
แต่ก็บูชาอยู่ อืม
เนี่ยมีวันหนึ่งหนูอยู่สมุทรปราการ หนูบอกว่าพระแม่ กับพระศิวะพระพิฆเนศจะให้ลูกไปไหนขอให้สองล้าน
อืม
จริงไหม หนูไม่ได้ทำงานอะไร
อืม
หนูดูหมวกแล้วก็มาขายที่ดินอย่างนั้นนะ
อืม
แล้วหนูก็ขายได้เป็น งานเข้า30 ล้าน50 60 ล้านหนูก็ขายได้
อืม
ปีแล้วนะปังมากเลย
นะสาธุ
แต่ว่าเขาไม่ให้หนูกลับไปอยู่บ้านแพ้วบ้านเกิด
อืมเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกันทุกคนนะ
กลับบ้านเกิดไม่ได้
ใช่ก็คือ ต่างที่ต่างถิ่น
หนู ไปอยู่ประจวบเพราะว่าอะไรนะหนูพอหนูโดนยึดบ้านล่าสุดมา5 ปีแล้วกูต้องกลับใต้ อยู่ใต้
เป็นคนใต้เหรอ
ไม่ใช่คนสมุทรสาคร
อ่า
พูดกับตัวเองว่ากูต้องกลับไปใต้
อืม
กูหมดตัวแล้วหนูพูดอย่างนี้ บอกว่าแม่ โอ้พระศิวะพระพิฆเนศพ่อแม่ช่วยลูกด้วยลูกไม่มีอะไรเหลือแล้ว นี่แหละหนูไปกลับมาใต้
อืม อืม
แล้วหนูก็กลับมาได้จัดงานร้านมาเดียว
อ่ะ เนี้ยได้มาเจอกัน
ใช่
แล้วก็ด้วยบุญสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้วยบารมีในสิ่งที่เราศรัทธาครูบาอาจารย์ แล้วก็ได้นำพาให้มาเจอกัน
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแล้วก็ ในหัวใจศรัทธาตรงนี้แม้แต่เราเป็นครูบาอาจารย์ช่วยลูกศิษย์ มากมายและไม่ยึดติดที่ตัวเราเองไม่ยึดว่าเราเก่งตรงนี้ก็สาธุด้วยแล้วก็ขอบคุณนะที่มีหัวใจศรัทธาในการสังขารนี้
ใช่ ค่ะ ศรัทธาพระแม่ศรัทธาพระแม่ก็คือหัวใจแม่เนี่ยอยู่กับพระแม่ตลอดแล้วไงเป็นกลืนเข้าไปในชีวิตของพระแม่แล้วก็เลยว่าแต่ถ้าแม่เกิดดับขันไปแม่ก็ต้องเป็นเทพเป็นพรหม
อืม อืม
อยู่ในชั้นของพระแม่อยู่แล้วเพราะแม่ก็เป็นสังขารของแม่มาเกิด ในชาตินี้ไงคะ
เข้าใจนะ
หนูรู้ค่ะ
อืม
ค่ะทุกคนมีคุณแม่ปฏิบัติจนถึงเนื้อถึงหนังแล้ว ถึงกระดูกแล้วค่ะ
อืม
พระแม่
เหรอ
วันนั้นหนูยังช่วยคุณบีมา1,000เลยคุณแม่ไปเลี้ยงเด็ก
เหรอ
ค่ะ เสริมให้คุณแม่
สาธุ
ที่มีรายชื่ออยู่
อ่า
ค่ะ
สาธุในหัวใจที่แบบว่าในการที่เรารู้ว่าเราเป็นร่างเป็นกายของพระแม่
ค่ะ ไม่เหยียดใครค่ะ
ก็คือมาทำความดี
ค่ะ
เราต้องสร้างบารมี
ใช่ ใช่ดิ
เนาะ ในหัวใจในการสร้างบุญกุศลในการแบ่งปัน
ใช่ ใช่ค่ะ
การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญยิ่งขึ้น
ค่ะ สา
แล้วก็สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้
ให้สำเร็จแบ่งขยายค่ะหนูจะได้ทำบุญกับพระแม่ช่วยขอให้สร้างบุญ
นะ สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อืม
ค่ะ